น้ายุ่งมาเยือนมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน ส่งเสียงเจ้ยแก้วมาแล้วน้ายุ่งมา
ไอ้สีเหลืองๆแปลกๆเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวผมถามป้านิดนะครับป้านิดครับนี่คืออะไรครับเนี่ย
ไข่ปลาสลิดค่ะ
ไข่ปลาสลิดครับท่านผู้ชม
ไข่จริงนะคะไม่ใช่ไข่ปลอม
อะไรนะฮะ
ไข่จริงนะคะ
ไข่จริงเอามาจากไหนครับเนี่ย
ก็มาจากตัวปลาสลิดนะคะ
เอามาจากตัวปลาสลิดเอามาจากตัวปลาสลิดเลย
ค่ะ
แล้วเอามายังไงฮะก็คือ
ก็เวลาทำใส่เกลือก็ตัดหัวแล้วก็ฟักขี้ออกฟักไข่ออกต่างหาก จ้า
อ๋อ
แล้วเราก็มาใส่เกลือหมักเกลือต่างหากไข่เนี่ยต้องค่อยๆตากค่อยๆล้าง
อ๋อ
ถ้าหากว่าล้างแรงไข่มันแตก ค่ะ
อ๋อต้องมีวิธีการล้างด้วย
จ้าต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆจ้อนค่อยๆล้างแล้วก็เอามาวางกับผ้าซิป ตากแดด
แล้วอย่างเงี้ยเราตากกี่วันครับเนี่ย
ตากไม่ถึงวันหรอกก็เก็บมาวางขายได้แต่ว่าเราก็วางขายก็แห้งลมเรื่อยๆไปอีก
แล้ว รสชาติเป็นยังไงครับ
ก็เค็มๆมันๆ
เค็มมันๆ
จ้า
แล้วขายดีไหม
ก็พอขายได้เรื่อยๆอะค่ะ
พอขายได้ ปลาตัวปลาสลิดกับไข่ปลาสลิดอะไรขายดีกว่ากัน
ตัวขายได้มากกว่า
อ๋อตัวขายได้มากกว่า
ค่ะ
อย่างเงี้ย กิโลเท่าไหร่
อย่างนี้ก็อย่างนี้200แห้งอันนี้ก็200ไม่ค่อยแห้งแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าแห้งก็จะได้ปลามากแต่ว่ามันจะค่อนข้างแข็ง
อ๋อ
แต่ถ้าแบบนี้คือว่านุ่มๆแต่ได้ตัวน้อยหน่อยแต่คนชอบเขาก็ซื้อ
ครับ ปลาสลิดเนี่ยผมจะเห็นมากที่บางบ่อสมุทรปราการแต่ทำไมวันนี้ผมผ่านมาถนนพระราม2เนี่ยครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงเจอปลาสลิดที่นี่มันเป็นสูตรที่ไหนครับ
สูตรบางบ่อค่ะ
อ๋อสูตรบางบ่อ
ค่ะเพราะคน
ทำไมถึงมาขายที่นี่
ก็คนที่อยู่บางบ่อเนี่ยเขาไม่ได้สามีอยู่บ้านแพ้ว
คนบ้านแพ้วมาได้คนบ้านแพ้วมาได้ผู้หญิงบางบ่อเลยเอาสูตรที่บางบ่อมาทำขายที่พระราม2ที่บ้านแพ้วครับท่านผู้ชม
ทีนี้เขาก็ทำตรงเยอะเลยตลอดเส้นเนี้ย
เหรอ อ๋อนี่เป็นของเขาหมดเลย
ใช่เขาทำเยอะมาก
โอ้อร่อยแสดงว่าอร่อยมากเลย
อร่อยเส้นเนี้ยปลาของเขาทั้งนั้นเลย
แล้วกำไรพูดได้ไหมว่าโลเท่าไหร่
กำไรนี่มันคำนวณต้องถั่วเฉลี่ย
ตัวเฉลี่ยนะ
เพราะว่าปลาวันนึงเราขายไม่หมด20 โลก็ไม่รู้
อ๋อไม่รู้นะ
ถ้าว่าเราตาก20 โลถ้าเราขายหมดเราจะรู้
แล้วรับมาเท่าไหร่
รับมาเนี่ยอย่างเงี้ยก็ทำปนมาไซส์รวมกันเนี่ยร้อยเที่ยวนี้130บางเที่ยวก็150
คืออย่างนี้คือปลาสดที่130
จะทำใส่เกลือมาเสร็จแล้วนะ
อ๋อใส่เกลือมาเรียบร้อยแล้ว
ใส่เกลือเรียบร้อยมาตรงเนี่ย130 105บางครั้งก็160
เรามาขาย
เรามาขายคือปลามันรวมไซส์มาเราก็มาคัดตัวเล็กก็ขายถูกหน่อยนึงบางทีก็ขาย180ตัวใหญ่เราก็ดีดขึ้นไปเป็น250บ้างอยู่ตรงกิโลเมตร74เนี่ยขาเข้านะคะ
เลยครับ
ขาเข้าพระราม2ขาเข้ากรุงเทพร้านมะนาว
ครับผมเห็นในรูปเมื่อกี้นะรูปไม่สวยเลยฮะรูปติดป้ายเป็นไวนิลเป็นว่าร้านป้านิด สู้ตัวจริงไม่ได้ตัวจริงสวยปิ้งเลยฮะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจคนแก่
นี่ตัวจริงป้านิด
น้ายุ่งมาเยือนมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน ส่งเสียงเจ้ย